ประตูโรงพยาบาลเลื่อนเปิดออก แสงไฟสีขาวสะท้อนพื้นเย็นเฉียบ กลิ่นยาฆ่าเชื้อกระแทกจมูก เสียงรองสัญลักษณ์เครื่องหมายการค้ารถเข็นเสียดสีกับพื้นดังช้าๆ เขาก้าวเข้าไป หัวใจเต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ชายผู้เคยยืนบนยอดตึกสูง วันนี้ยืนอยู่หน้าห้องผู้ป่วยแคบๆ ลมหายใจสะดุด เมื่อเห็นร่างหนึ่งนั่งนิ่งใกล้หน้าต่าง ผู้หญิงคนนั้นหันมา สายตาแข็งแรงกว่าร่างกาย ขาข้างหนึ่งไม่ขยับ มือหยาบกร้านกุมสมุดบัญชีเก่า เด็กชายตัวเล็กยืนข้างเก้าอี้ เสื้อผ้าซีดจากการซักซ้ำ เสียงฝนกระทบกระจก ดังรัวเหมือนคำถามไม่รู้จบ เขาจำดวงตาคู่นั้นได้ ดวงตาที่เคยเชื่อใจเขาทั้งหมด ความทรงจำถาโถม คืนที่เขาเลือกเดินจากไป เขาทรุดนั่งลง พื้นเย็นไหลผ่านฝ่ามือ เสียงพยาบาลด้านนอกเงียบลง เหมือนทั้งโลกหยุดฟัง ผู้หญิงคนนั้นยิ้มบาง รอยยิ้มที่เจ็บลึกกว่าคำด่า เด็กชายเงยหน้ามอง แววตาเต็มไปด้วยคำถาม กลิ่นอาหารโรงพยาบาลลอยมา กระเพาะเขาบิดตัว เขาเอื้อมมือ แต่หยุดกลางอากาศ สมุดบัญชีถูกเปิด ตัวเลขน้อยนิดสั่นไหวบนหน้า ฝนข้างนอกแรงขึ้น เสียงฟ้าคำรามไกลๆ เธอพูดช้า ทุกคำเหมือนคมมีด เรื่องราวที่ถูกซ่อนเริ่มเผย อุบัติเหตุในคืนฝนหนัก คำสัญญาที่ไม่เคยกลับมา เอกสารที่ถูกปิดเงียบ เด็กชายกำมือแน่น เล็บจิกฝ่ามือเล็กๆ เขารู้สึกถึงเหงื่อเย็น ไหลลงสันหลัง สายตาคนในห้องจับจ้อง ความโกรธค่อยๆสุม เสียงฝนกลบเสียงสะอื้น ความจริงกำลังดันประตู ผู้หญิงคนนั้นยื่นเอกสารออกมา กระดาษสั่นเบาๆ เขาอ่านบรรทัดแรก โลกทั้งใบเอียงทันที ชื่อของเขาอยู่ตรงนั้น วันที่ถูกลบหาย เด็กชายก้าวเข้ามาใกล้ เงยหน้ามองตรง คำถามกำลังจะหลุดจากปาก ในขณะที่ประตูห้องค่อยๆเปิดออก ชายในชุดสูทสีเข้มก้าวเข้ามา รองเท้าหนังเปียกน้ำฝนเป็นรอย อากาศในห้องอึดอัด เหมือนหายใจไม่ออก เอกสารถูกยกขึ้น มือของผู้มาใหม่สั่นเล็กน้อย สายตาของเขาจับจ้องที่ชายผู้ทรุดนั่ง แววตาเต็มไปด้วยความไม่พอใจ เด็กชายถอยหลังหนึ่งก้าว แผ่นหลังชิดเก้าอี้ ผู้หญิงคนนั้นสูดลมหายใจลึก เสียงหายใจดังชัดในความเงียบ ไฟนีออนเหนือศีรษะกระพริบ เงาบนผนังสั่นไหว ชื่อในเอกสารถูกอ่านออกเสียง ทุกพยางค์เหมือนตอกตะปู คนในห้องเริ่มขยับ เสียงกระซิบดังแผ่ว ความจริงชั้นแรกถูกเปิด เรื่องเงินช่วยเหลือที่ไม่เคยถึงมือ สมุดบัญชีถูกวางลงบนโต๊ะ ตัวเลขน้อยจนเจ็บตา ชายผู้มั่งคั่งเม้มปากแน่น กรามเกร็งจนเห็นชัด ความทรงจำย้อนกลับมาอีกครั้ง ภาพรถชนกลางสายฝน เสียงเหล็กกระแทก เสียงกรีดร้องที่เขาเลือกไม่ฟัง ผู้หญิงคนนั้นชี้ไปที่ขาของตน ดวงตาไม่หลบ บรรยากาศเย็นเฉียบ เหมือนอุณหภูมิลดลงทันที เด็กชายก้มมองพื้น น้ำหยดจากปลายผม ผู้มาใหม่เปิดแฟ้มอีกเล่ม กระดาษหนาเรียงซ้อน มีลายเซ็นหลายชื่อ แต่ขาดชื่อที่ควรอยู่ เสียงฝนข้างนอกไม่หยุด เหมือนย้ำเตือนความผิด คนในห้องเริ่มกำมือ เล็บจิกผิวตนเอง คำอธิบายถูกพูดออกมา ช้าหนักและชัด เรื่องการสั่งปิดคดี เรื่องเงินชดเชยที่หายไป ชายผู้ทรุดนั่งเริ่มหายใจถี่ หน้าอกกระเพื่อมแรง เหงื่อผุดที่ขมับ ไหลลงมาข้างแก้ม ผู้หญิงคนนั้นเอื้อมไปจับมือเด็กชาย มืออุ่นกับมือเย็น สายตาของเด็กชายเปลี่ยน จากสงสัยเป็นแข็งกร้าว เสียงเปิดประตูดังอีกครั้ง ผู้คนเพิ่มขึ้นในห้อง กล้องโทรศัพท์ถูกยกขึ้น แสงหน้าจอสว่างวาบ คำถามเริ่มดัง ทับซ้อนกันไม่หยุด ชื่อของเขาถูกเรียกซ้ำ น้ำเสียงเต็มไปด้วยโทสะ เขาพยายามลุก แต่ขาไร้แรง พื้นเย็นยังคงอยู่ใต้ฝ่ามือ เหมือนโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น ผู้หญิงคนนั้นหลับตาชั่วครู่ เหมือนรวบรวมพลัง เมื่อเธอลืมตา แววตานิ่งและเด็ดเดี่ยว เธอพูดประโยคหนึ่ง ทำให้ห้องทั้งห้องเงียบงัน เด็กชายก้าวออกมาข้างหน้า ยืนตรงกลางทุกสายตา เสียงฝนด้านนอกค่อยๆเบาลง แต่ความตึงเครียดกลับหนาแน่น เอกสารแผ่นสุดท้ายถูกวางลง ขอบกระดาษเปียกน้ำ ชื่อที่ซ่อนมานานกำลังจะถูกเปิดเผย ลมหายใจของทุกคนหยุดรอ มือของชายผู้มั่งคั่งยื่นออกไปอีกครั้ง สั่นหนักกว่าเดิม ในขณะที่เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง พร้อมกับความจริงที่ลึกกว่านั้นกำลังจะปะทะทุกคน เสียงนั้นดังขึ้นชัดเจน ทุกคำเหมือนสายฟ้าแลบในห้องแคบ นี่คือความจริงทั้งหมดที่ทุกคนพยายามปิดไว้ น้ำเสียงเย็นเหมือนน้ำแข็ง ชายผู้มั่งคั่งหยุดหายใจ เหมือนคำพูดถูกปักลงกลางอก เด็กชายก้าวเข้ามาใกล้ มือเล็กๆกุมแฟ้มเอกสารแน่น ฝนด้านนอกหยุดกระทันหัน เงียบสนิทเหมือนโลกทั้งโลกกำลังฟัง ผู้หญิงคนนั้นลุกขึ้นช้าๆ ร่างพิการแต่สายตาเต็มไปด้วยพลัง ทุกสายตาจับจ้องไปที่เธอ ไม่มีใครกล้าขยับ ฉันเลี้ยงลูกคนเดียว ฉันต่อสู้ทุกวันเพื่อชีวิตของเรา และทุกอย่างที่ฉันทำถูกคุณทรยศ คำพูดรัวเข้าหูชายผู้มั่งคั่ง ความรู้สึกผิดและความตกใจปะปนกัน สมุดบัญชีถูกพลิกอีกครั้ง ตัวเลขน้อยนิดในอดีตแสดงให้เห็นการโกง เขาพยายามพูด แต่เสียงแหบพร่า เหมือนลมถูกขังในปอด ผู้หญิงคนนั้นเดินไปที่หน้าต่าง มือชี้ออกไปนอกฝนที่เพิ่งหยุด นี่คือสิ่งที่คุณทำให้เราเจ็บปวด เสียงเธอแหลมคมและหนักแน่น เด็กชายยืนอยู่ข้างเธอ ดวงตาเงยขึ้นมองชายผู้มั่งคั่ง เต็มไปด้วยคำถามที่ไม่อาจนิ่งเฉย พยาบาลและผู้มาใหม่ในห้องเงียบ ทุกคนรู้ว่าความจริงกำลังเปิดเผย ชายผู้มั่งคั่งลุกขึ้นช้าๆ ขาทรุดและมือสั่น ความทรงจำที่เขาพยายามลืม ทุกความผิดพลาด ทุกการทรยศ กลับมาพร้อมกัน ผู้หญิงคนนั้นยื่นเอกสารอีกเล่ม คราวนี้เปิดเผยรายชื่อทั้งหมด รวมถึงคนที่เขาคิดว่าซ่อนตัวอยู่ เสียงฝนด้านนอกกลับมาลงแรง กระแทกกระจกดังสนั่น เด็กชายถือมือแม่แน่น เหมือนต้องการกำลังใจ ชายผู้มั่งคั่งมองลงที่พื้น น้ำตาคลอ แต่ยังไม่กล้าเงยหน้ามอง ผู้หญิงคนนั้นพูดต่อ เสียงนิ่งแต่เต็มไปด้วยอำนาจ คุณคิดว่าคุณรวยที่สุด แต่วันนี้คุณไม่มีอะไรเลย ชายผู้มั่งคั่งทรุดลงอีกครั้ง พื้นเย็นและความจริงเหมือนตรึงเขาไว้ ทุกคนในห้องขยับตัวช้า ไม่มีใครกล้าแทรกกลาง เด็กชายเงยหน้ามองผู้เป็นพ่อครั้งแรก สายตาเต็มไปด้วยความโกรธและผิดหวัง ผู้หญิงคนนั้นเดินไปที่โต๊ะ วางเอกสารทั้งหมดลง มือหยาบกร้านแต่มั่นคง ทุกสิ่งที่คุณซ่อนเราจะเปิดเผย เสียงเธอดังก้อง และความตึงเครียดพุ่งขึ้นถึงขีดสุด ชายผู้มั่งคั่งเริ่มสั่น ใจสลายและทรุดลงบนพื้น ฝนด้านนอกหยุด แต่ลมหนาวยังพัดเข้ามา ทำให้ทุกอย่างดูเย็นเยือกยิ่งกว่าเดิม เด็กชายเอื้อมมือจับมือแม่ สายตาจับจ้องไปที่ชายผู้มั่งคั่ง ผู้หญิงคนนั้นยิ้มบาง ไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความสุข แต่เป็นรอยยิ้มแห่งชัยชนะ เสียงหัวใจเขาเต้นแรง ความผิดหวังและความเสียใจปะปนกัน เหมือนพายุไม่หยุด ทุกสายตาจับจ้องไปที่เอกสารบนโต๊ะ ความจริงที่ซ่อนมากว่า4 ปี พร้อมที่จะทำให้โลกของเขาพังทลายลง ชายผู้มั่งคั่งก้มหน้าลง สายตาเต็มไปด้วยความตกตะลึง และในใจเขารู้ว่า ไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิมได้อีกต่อไป ชายผู้มั่งคั่งยังคงก้มหน้า เหงื่อไหลตามกรอบหน้า มือสั่นจับขอบโต๊ะ เด็กชายยืนข้างแม่ สายตาไม่ละจากเขา เหมือนต้องการคำตอบจากทุกการกระทำ ผู้หญิงคนนั้นเดินช้าๆรอบโต๊ะ นิ้วแตะที่เอกสาร สายตาคมดั่งเหล็ก นี่คือทุกอย่าง สิ่งที่คุณทำกับเรา สิ่งที่คุณคิดว่าซ่อนดีแล้ว น้ำเสียงหนักแน่น ชายผู้มั่งคั่งพยายามพูด แต่คำพูดติดคอ หัวใจเหมือนถูกบีบรัด แสงไฟสะท้อนบนกระดาษเปียกน้ำฝน ตัวอักษรทุกตัวดูเหมือนตอกตะปูลงหัวใจเขา เด็กชายก้าวเข้าไปอีก ยกเอกสารขึ้น มือเล็กๆสั่นน้อยๆแต่มั่นคง คุณคิดว่าผมยังเด็ก แต่ผมเห็นทุกอย่างแล้ว เสียงเขาแผ่วแต่หนักแน่น ชายผู้มั่งคั่งทรุดลงไปกับพื้นอีกครั้ง ความรู้สึกผิดพุ่งทะลุจิตใจ ความมั่งคั่งไม่ช่วยอะไร ผู้หญิงคนนั้นหยุด หันไปมองเด็กชาย รอยยิ้มบางที่แฝงความภูมิใจ และความเสียใจในเวลาเดียวกัน ฝนด้านนอกเริ่มหยด แต่เสียงไม่เหมือนเดิม เหมือนเสียงโลกกำลังฟังและตัดสิน คนอื่นในห้องเริ่มขยับตัว แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะแรงดึงดูดของความจริง หนักเกินกว่าที่ใครจะรับไหว ชายผู้มั่งคั่งพยายามลุกขึ้น ขาชามือสั่น แต่ทุกสายตาจับจ้อง ความละอายคลุมร่างเขา ผู้หญิงคนนั้นวางมือบนหัวลูกชาย เสียงเธอนิ่งแต่ชัดเจน นี่คือบทเรียนที่คุณต้องเรียนรู้ เด็กชายมองหน้าเขา สายตาเยือกเย็น คำถามในใจเต็มไปหมด แต่ยังไม่พูด ชายผู้มั่งคั่งเงยหน้าขึ้น เห็นสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธ และความผิดหวังของทั้งสองแม่ลูก หัวใจเขาแตกสลาย แต่ไม่ใช่ความเจ็บทางร่างกาย เป็นความเจ็บที่ไม่มีใครเยียวยาได้ ฝนด้านนอกหยุดสนิท แต่ความเงียบกลับหนักแน่น เหมือนโลกหยุดหมุน รอให้เขาตอบสนอง ผู้หญิงคนนั้นหันมามองเขา รอยยิ้มยังคงบาง แต่ดวงตาเธอร้อนแรง เต็มไปด้วยพลังแห่งความยุติธรรม ชายผู้มั่งคั่งรู้สึกถึงความสูญเสีย ไม่ใช่เพียงเงิน แต่เป็นทุกสิ่งที่เขาเคยถือว่าแน่นหนา เด็กชายยืนแน่นข้างแม่ สายตาเต็มไปด้วยความแข็งแรง และคำถามที่ยังไม่พูดออกมา ชายผู้มั่งคั่งยืนอยู่กลางห้อง ใจแตกสลาย ร่างกายเย็นเฉียบ และในความเงียบนี้ เขารู้ว่าทุกสิ่งที่เขาทำไม่สามารถแก้ไขได้อีก ความจริงทั้งหมดปะทะร่างเขา เหมือนพายุไม่รู้จบ และความตึงเครียดยังคงสะสม จนทุกคนในห้องไม่สามารถหายใจตามปกติได้ ผู้หญิงคนนั้นหันไปมองหน้าต่าง เด็กชายจับมือแม่แน่น ชายผู้มั่งคั่งทรุดลงอีกครั้ง และโลกทั้งใบของเขากำลังพังทลายช้าๆ ชายผู้มั่งคั่งยังคงนั่งทรุดอยู่บนพื้น หัวใจเขาเหมือนถูกบีบอัดจนแทบแตกสลาย มือจับขอบโต๊ะแน่น แต่แรงสั่นสะท้านของความจริงก็ยังไม่จาง เด็กชายเงยหน้ามอง สายตาไม่เต็มไปด้วยความกลัว แต่เต็มไปด้วยความสงสัยและโกรธ เหมือนถามว่าทำไมพ่อถึงทำกับแม่และเขาเช่นนี้ ผู้หญิงคนนั้นก้าวไปข้างหน้า ทุกย่างก้าวเหมือนส่งแรงสั่นสะเทือนในห้อง เสียงรองเท้าสัมผัสพื้นดังก้อง สะท้อนผ่านหัวใจชายผู้มั่งคั่ง คุณคิดว่าความมั่งคั่งจะปกป้องคุณได้ทั้งหมดใช่ไหม น้ำเสียงเย็นและหนักแน่น ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่สะสมมานาน ชายผู้มั่งคั่งพยายามเงยหน้ามอง แต่สายตาของผู้หญิงคนนั้นเหมือนแทงทะลุหัวใจ ทุกความทรยศที่เขาทำถูกสะท้อนกลับมาเป็นเงาแห่งความผิดหวัง เด็กชายเดินเข้ามาใกล้ เอื้อมมือหยิบเอกสารทั้งหมดวางบนโต๊ะ สายตาเย็นเฉียบ เหมือนกำลังส่งข้อความชัดเจนว่า ทุกอย่างจะไม่ถูกซ่อนอีกต่อไป ชายผู้มั่งคั่งพยายามพูด แต่เสียงติดขัด คำพูดหลุดออกมาเพียงกระซิบ ผมขอโทษ ผู้หญิงคนนั้นส่ายหัว รอยยิ้มบางยังคงอยู่ แต่ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว คำขอโทษไม่สามารถลบสิ่งที่คุณทำไปแล้วได้ ฝนด้านนอกเริ่มตกอีกครั้ง เสียงน้ำกระทบกระจกดังเป็นจังหวะ เหมือนโลกกำลังเน้นย้ำความจริงทุกคำ ชายผู้มั่งคั่งทรุดตัวลงอีกครั้ง มือกุมหัว หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ความมั่งคั่งเงินทองชื่อเสียง ทุกอย่างไม่เหลือค่าอีกต่อไป เด็กชายยืนข้างแม่ สายตาจับจ้องไปที่พ่อ และในสายตาเต็มไปด้วยความไม่เข้าใจ และความโกรธที่เก็บกดมานาน ผู้หญิงคนนั้นหันไปที่หน้าต่าง มองออกไปยังฝนที่โปรยปราย เสียงฝนเหมือนสะท้อนความอับอายและความสูญเสีย ชายผู้มั่งคั่งพยายามลุกขึ้น แต่ร่างกายทรุดหนัก เหมือนแรงโน้มถ่วงของความจริงดึงเขาลง ทุกคนในห้องเงียบ ไม่มีใครกล้าเคลื่อนไหว ความตึงเครียดเต็มไปทั่วทุกมุม เหมือนเวลาหยุดชั่วคราว ผู้หญิงคนนั้นหันมาที่ชายผู้มั่งคั่งอีกครั้ง น้ำเสียงนิ่งและเย็น วันนี้คุณเรียนรู้แล้ว ว่าการทรยศความโลภและความเห็นแก่ตัว จะทำลายทุกสิ่งที่คุณเคยถือว่ามั่นคง ชายผู้มั่งคั่งเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลริน แต่ไม่ใช่น้ำตาของความอ่อนแอ เป็นน้ำตาของความเจ็บปวด ที่เกิดจากความจริงที่ไม่สามารถหนีได้อีกต่อไป เด็กชายจับมือแม่แน่น ยืนสงบและมั่นคง สายตาไม่ละจากชายผู้มั่งคั่ง และโลกภายในห้อง เต็มไปด้วยความรู้สึกหนักแน่น ทั้งความโกรธความเสียใจ และความตึงเครียดที่พุ่งสูงถึงขีดสุด ผู้หญิงคนนั้นก้าวมาข้างหน้าอีกครั้ง วางมือบนโต๊ะเอกสารทั้งหมด แสงไฟสะท้อนบนหน้ากระดาษ ทุกตัวอักษรชัดเจน เหมือนย้ำเตือนทุกคนในห้อง ว่าความจริงไม่สามารถถูกซ่อนไว้ได้อีก ชายผู้มั่งคั่งทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหล เสียงหัวใจเต้นแรง และในใจเขา เขารู้แล้วว่า ไม่มีทางหวนคืนอดีตได้อีก เด็กชายยืนเคียงข้างแม่ สายตาเต็มไปด้วยความแข็งแรง และความหวัง ว่าครอบครัวของเขาจะไม่พังทลาย แม้ความจริงจะโหดร้ายและทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป ฝนด้านนอกตกกระหน่ำ เสียงฟ้าร้องดังก้อง แต่ในห้องนี้ ทุกสายตายังคงจับจ้องไปที่ชายผู้มั่งคั่ง และความจริงที่เพิ่งเปิดเผยกำลังค่อยๆทำลายโลกของเขาอย่างช้าๆ ชัดเจน และไม่อาจหวนกลับได้อีก ชายผู้มั่งคั่งทรุดนั่งอยู่กับพื้น ฝ่ามือกุมหัวน้ำตาไหลริน แต่ในที่สุดเขาก็เริ่มสงบลง ความโกรธและความเสียใจเริ่มถูกแทนที่ด้วยความเข้าใจ ผู้หญิงคนนั้นหันไปมองลูกชาย ยิ้มบางๆอย่างอบอุ่น เด็กชายจับมือแม่แน่น ความเชื่อใจและความอบอุ่นกลับคืนมาในสายตาเขา ชายผู้มั่งคั่งเงยหน้าขึ้น สายตาเต็มไปด้วยความสำนึกผิด เขาเดินช้าๆไปข้างหน้า และวางมือบนไหล่ผู้หญิงคนนั้น ไม่ใช่ในฐานะเจ้าของความมั่งคั่ง แต่เป็นเพียงคนที่เคยทำผิดพลาด ผู้หญิงคนนั้นพยักหน้าเล็กน้อย รับรู้ถึงความจริงใจที่เขาเริ่มแสดงออก เด็กชายยิ้มออกมา สายตาสดใสและเต็มไปด้วยความหวัง เหมือนบอกว่าครอบครัวยังสามารถเริ่มใหม่ได้ ฝนด้านนอกเริ่มซา แสงอาทิตย์สาดส่องผ่านหน้าต่าง ความอบอุ่นกลับคืนมา ห้องที่เคยเต็มไปด้วยความตึงเครียด ตอนนี้เปลี่ยนเป็นความสงบและการให้อภัย ชายผู้มั่งคั่งนั่งลงข้างแม่และลูก พูดคำแรกด้วยเสียงสั่น ผมขอโทษจริงๆ ผู้หญิงคนนั้นจับมือเขา ไม่ใช่เพื่ออภัยเพียงแค่คำพูด แต่เพื่อให้ความรักความอบอุ่น กลับมาเป็นรากฐานของครอบครัวอีกครั้ง เด็กชายซบไหล่แม่ และชายผู้มั่งคั่งมองไปที่สองแม่ลูก รู้สึกถึงความจริงที่สำคัญที่สุด เงินทองและความมั่งคั่งไม่สามารถซื้อความรักและความเชื่อใจได้ แสงอาทิตย์อุ่นๆส่องเข้ามา ห้องเงียบสงบ แต่เต็มไปด้วยความหวังใหม่ และครอบครัวเล็กๆ ก็เริ่มสร้างชีวิตใหม่ จากความจริงและความสำนึกผิด ในที่สุด เรื่องราวที่เจ็บปวดและเต็มไปด้วยความโกรธ ได้จบลงอย่างสงบ ทิ้งบทเรียนล้ำค่า ว่าความรักความเข้าใจและความจริง คือสิ่งเดียวที่สามารถเยียวยาทุกสิ่งได้ คุณจะทำยังไง ถ้าวันหนึ่งกลับบ้านแล้วพบว่าภรรยาเก่าของคุณพิการ และต้องเลี้ยงลูกคนเดียว สิ่งที่เขาเคยซ่อนกลับถูกเปิดเผยทั้งหมด ตัวเลขเงินทองและความลับที่จะทำให้ทุกคนในห้องตกใจจนพูดไม่ออก คุณคิดว่าความมั่งคั่งช่วยทุกอย่างได้แต่ความจริง อาจทำให้โลกของคุณพังลงในพริบตาเดียว อย่ากระพริบตาเพราะความลับนี้จะทำให้คุณต้องตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่เคยเชื่อ